คุณกำลังฟัง KAIIDEA Podcast สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องขายไอเดียพอดแคสต์ค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่ขายไอเดียจะมาพูด เกี่ยวกับเรื่องของการเตือนภัยระวังโดนขโมยเหรียญคริปโตเคอเรนซีค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้สกุลเงินดิจิทัลในบ้านเรากำลังดังมากๆเลย ถ้าหากว่าใครยังไม่รู้ว่าสกุลเงินดิจิทัลหรือว่าเหรียญบิตคอยน์เหรียญคริปโตเคอเรนซีคืออะไร แนะนำว่าให้ไปฟังช่องที่เป็นกูรูเกี่ยวกับบล็อกเชนหรือว่าคริปโตเคอเรนซีค่ะ ส่วนวันนี้ขายไอเดียขอมาพูดถึงเรื่องการระวัง ว่าทำยังไงไม่ให้โดนขโมยเหรียญคริปโตเคอเรนซีค่ะ และเรื่องที่ขายไอเดียจะมาพูดในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของขายไอเดียเองค่ะ ซึ่งบางครั้งขนาดคนที่ระวังตัวอยู่ตลอดเวลาที่ไม่ให้โดนแฮกเกอร์หรือว่ามิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาแฮกข้อมูลหรือว่าให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเราค่ะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเวลาที่เรามีเหรียญคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสกุลเงินดิจิตอลใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการที่จะเก็บไว้ใน wallet ก็คือในกระเป๋า เก็บเหรียญสกุลเงินของเราเนี่ยที่เราไม่ได้เก็บไว้กับ Bitkub หรือว่า Zipmex หรือว่า Satangpo อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมีเหรียญอยู่เหรียญหนึ่งที่ขายเดียต้องการที่จะถอนไปเข้า wallet แต่ด้วยความที่เราก็ถอนไม่ได้สักที Bitkub เขาก็ไม่ได้อนุมัติ แล้วมีการถูกปฏิเสธ เราก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงถอนเหรียญเข้า wallet ของเราไม่ได้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นขายเดียก็พยายามที่จะค้นหาข้อมูลใน Google ว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะถอนเหรียญเหรียญนี้เราจะต้องทำอะไรบ้าง สรุปว่าขายเดียก็ด้านไปอ่านบทความของแฮกเกอร์ค่ะ เขาก็บอกว่าเวลาที่เราจะหาเลขอ้างอิงเลขแท็กหรือว่า memo มันไม่สามารถดูได้ในมือถือ จะต้องเข้าไปใน โน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปเท่านั้นถึงสามารถที่จะหาตัวเลขนี้ได้ ขายเดียก็พยายาม search หาค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ มันก็เจอเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่มันชื่อคล้ายกับ wallet ของเราอ่ะก็คลิกเข้าไปแล้วมันก็ให้เราเชื่อมต่อกับกระเป๋าสตังค์ของเราอะค่ะ โดยการกรอก private key คือตอนนั้นขายเดียก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงกรอก private key ทั้งหมดลงไป หลังจากที่ขายเดียกรอกลงไปทั้งหมดแล้วค่ะ มันก็ไม่ได้มีการเชื่อมต่อหรือว่า connect กับ wallet ตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจอะไร ก็คิดว่า อืม ระบบคงมีปัญหาอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่ขายไอเดียเนี่ยทำการถอนเหรียญจาก Bitkub เข้าไปใน Wallet เรียบร้อย เสร็จกระบวนการเรียบร้อย ต่อมามาเช็คยอดคงเหลือในอีกวันถัดมาค่ะ คือยอดนั้นอ่ะไม่มีแล้ว หายไปแล้ว ก็งงมากว่าเกิดอะไรขึ้น พอมานั่งไล่เรียงเหตุการณ์ลำดับว่าตัวเองทำอะไรมั่ง เลยเข้าใจว่า อ๋อ เราอ่ะให้ private key ไปกับแฮกเกอร์ เขาก็เลยสามารถที่จะแฮกเข้ามาใน wallet ของเรา และก็ ถอนเหรียญโอนเหรียญของเราเนี่ยเข้าไปที่ wallet ของเขาค่ะ กลับมาที่การที่เราจะมี wallet หรือว่ากระเป๋าไว้เก็บเหรียญ คริปโตเคอเรนซี สกุลเงินต่างๆค่ะ ตอนที่เราจะต้อง create หรือว่าเปิดบัญชีเนี่ย เขาจะมี private key ให้เราจด โดยที่เป็นความลับของเรานะคะ มัน บาง wallet เนี่ยอาจจะมี สิบสอง คำ สิบแปด คำ ยี่สิบสอง คำ หรือว่า ยี่สิบสี่ คำ จะเป็นคำภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งเขาเรียกว่า private key ซึ่ง private key ตัวเนี้ยค่ะ ขายเดียบอกไว้เลยว่า เราควรจะเก็บไว้ให้เป็นความลับ คือมันไม่มี wallet ไหนที่จะถามหา private key ของเรา เพราะฉะนั้นให้ตั้งสติใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อน เวลาขายเดียเข้าใจค่ะ เวลาที่เรากังวลหรือว่าเราร้อนใจ เรามักจะทำอะไรโดยไม่ได้คิดหรือว่าไม่ได้ติตอง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเองกับตัวขายไอเดียเลยค่ะ ว่าเวลาที่เรารู้สึกร้อนใจ เรารู้สึกว่าต้องการที่จะถอนเหรียญ แต่ว่าเราไม่สามารถทำได้ แล้วพอเราไปเจอเว็บของแฮกเกอร์ของมิจฉาชีพ เราก็ยังให้ password เขาไป ซึ่งมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ สุดท้ายที่ขายไอเดียอยากฝากแล้วก็เตือนให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านที่มี wallet หรือว่ามีเหรียญสกุลเงินดิจิทัลที่ต้องการที่จะถอนและเก็บไว้ใน wallet ของตัวเองนะคะ แนะนำว่าให้เก็บ private key ไว้เป็น ที่ลับที่มิดชิดเก็บไว้ออฟไลน์ค่ะ เขียนในกระดาษเก็บไว้อย่างดี ถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่ต้องเก็บไว้ในแล็ปท็อปหรือว่าไม่ต้องเซฟลง iPhone หรือว่า Android ใดๆค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ เราไม่รู้ว่าแฮกเกอร์เนี่ยเขาจะสามารถเข้ามาในโทรศัพท์ของเราได้วันไหนเมื่อไรอะไรยังไง ทางที่ดีเก็บไว้แบบออฟไลน์ดีกว่า ช่วงนี้ใครสนใจลงทุนคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิทัลซื้อเก็บไว้ก็ไม่เสียหายค่ะ ช่วงนี้ราคากำลังลงยังไม่แพงมาก ขายเดียนแนะนำว่าซื้อเก็บไว้ใจเย็นๆก็ดีไม่น้อยค่ะ แล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ